นั้นพ่ออยู่ทางขวามึงจะไปอยู่ไหนอะไม่อยู่ซ้ายดิ
กล้องไม่ได้เลยคนหาอะไรไม่รู้
เออ เย็ดเป็ดแล้วมึงดูใบเทอร์โบดิโอ้โหมันเริ่มเลย
ใหญ่กว่ามืออีก
เอาบอกได้เลยแหละไม่ครับตุ๊บเข้าไปเนี่ยเข้าผ่านแค่ผ่านผ่าน เหลือหายแบบบอกได้เลยแหละ
ไม่เป็นไรครับเมียเลี้ยงได้
ฮะ
เมียพี่พันอยากได้อย่างนี้เลย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เขาได้หาผัวใหม่ด้วยจริงแล้วอ่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาผมยังอยากอยู่ในวงการนี้อีกนาน
งานนะ
นู่นนะต้องมีหกสิบกว่าถึงจะเลิก
โอ้โห
จริงต้องมีหกสิบอะตอนนี้จะห้าสิบแล้ว
อ่า อ่าตอนนี้ผมก็เหลืออีก
ฮะ
เลยป๋า
ไม่เอาไปเยี่ยมนั่งวีแชร์กูไม่ได้เป็นเอาผ้า ฮะ อยู่โถเดี๋ยวต่อไปก่อนแล้วก็อัพพัฒนาครับอาจจะมีการแข่งขันรถไฟฟ้าครับ
เออก็ไม่แน่นะ
รถ อ้าว
รถไฟฟ้าแม่งเร็วนะ
ตอนนี้เครื่องยนต์เครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยมันก็ เริ่มจะใกล้จะไปถึงจุดสุดแล้ว
จุดพีคสุด
อ่าตอนนี้มาถึงต้องมาถึงรถไฟฟ้าแล้วต่อไปหน่อยเราก็ต้องมาพักรถไฟฟ้ากัน ถ้าเสียงพ่อเนี่ยแสบแก้วหูมากรถไฟฟ้าเราเปิดยัง
ดีไม่ดีนะแม่งอาจจะไม่ให้คนขับแล้ว
เออ
เป็นรีโมทคอนโทรลแล้ว
ให้บังคับเอา
ใช่ เหมือนขับไปย่าเลย
อืม
อ่ะดูครับ
เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูคันนี้ครับอนุวัฒน์มณีอินครับดุยเป๋อสุพรรณนกพิจิตรครับ
ทีมงาน เปิดประตูด่วนเปิดประตูด่วน
เปิดประตูเร็วเปิดประตูเร็วเปิดประตูเร็ว
เลยป๋า
ตาย
โอ้ดูครับ
เฟรม
แล้วตายตาย
ดูครับหนุ่ยครับดูดกัญชาไปกี่บ้องครับควันท่วมขนาดนี้ครับ
สุดยอดครับ ใครอยากมีรถอย่างนี้นะพี่พันธุ์
ฮะ
ต้องขายกระดาษต้องทำกระดาษขายครับ
ทำอะไร
กระดาษ
กระดาษอะไร
ก็ที่บ้านเขาทำกระดาษ ทำเกี่ยวกับไม้ รถพิจิตรเนี่ย
เขาเขาเรียกว่าเป็นเศษไม้เศษไม้
เศษไม้ อ่า
ทำไปแล้วก็ไปส่งทำโรงงานกระดาษ
กระดาษใช่ใครอยากมีรถเนี้ยก็เอา
โอ้โหบอกเลยต้องมีคุณนะต้องมีคุณหนามากๆอ่ะ
สังเกตอินเตอร์เนี่ย มีเกล็ดน้ำแข็งเกาะเลยอ่ะ
ถูกต้องครับ
โอ้เย็นมากอ่ะ
คันต่อไปจบจากคันนี้ก็จะเป็นหน้ายาวของทีมเอกชาติ
ใช่
นะครับแต่คนขับจะเป็นอนุวัฒน์มณีอินนะครับ
เลยป๋า
หรือหนุ่ยสุพรรณนั่นเอง อาจจะเสียเวลาตรงนี้สักนิดนึงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวหนุ่ยวิ่งไปเสร็จพวกผมจะให้ทีมงานขี่มอเตอร์ไซค์ไปรับ
ไปรับเลย
ก็หนุ่ยกลับมาแล้วก็ขึ้นหน้ายาวต่อ
กลับมาแล้วก็ ต่อเลย แล้วพอจบจากรุ่นนี้เดี๋ยวเราจะเอา สองพันยี่สิบ มา battle กัน
ถูกต้องครับ
ในรอบแปดพันเอาให้จบเลยแล้วก็รางวัล
ถูก แล้วก็จะไปต่อในรุ่นของโปรหนึ่งเก้าโปรสามพันโปร
ใช่ ใช่
เอฟ ห้า
ใช่แล้วก็โปร modify
จบแล้วครับจบแล้ว
จบแล้วโอเค ไม่มีแล้ว
เอาหูล่ามา
โอล่า
เอาละครับมาดูครับคันนี้ครับอนุวัฒน์มณีครับตุยเป๋อสุพรรณ
วิ่งเจ็ดศูนย์มาแล้ว
ลงที่สิบครับ
สายตอนออกตัว เอาอยู่ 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 เออ เจ็ดจุดสาม เจ็ดจุดสามครับเจ็ดจุดสามเก้าสองครับ
เจ็ดจุดสามครับนะ
เปิดโฟหนึ่งจุดสองศูนย์สามครับ สามร้อยอ่ะ
ตอนนี้ครับน่าจะอยู่ลำดับที่หนึ่งครับ
สามร้อยสามสิบเจ็ด สามร้อยสามสิบเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
ความเร็วไปสามร้อยสามสิบ
สามร้อยสามสิบเจ็ดครับ เจ็ดจุดสามเก้าสองครับ
แปลว่า
หนึ่งจุดสองศูนย์สามครับ
ถูกต้องครับ
หือ
เอาละครับอันต่อไปครับเห็นหน้ายาวเข้ามารอเลยครับ
สวัสดีครับ อ๋อ นู่นนู่น ทีมหน่วยเป๋อ สวัสดีครับ